มูลนิธิโรงพยาบาลนครพิงค์ขอเชิญร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่ามหากุศล สมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และสร้างหอพระ
พระพุทธโรคาวิมุตติ
พระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลนครพิงค์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
ณ ลานร่มไทร โรงพยาบาลนครพิงค์
ในครั้งนี้ได้รับเมตตาจากพระธรรมเสนาบดี ธงชัย สุวรรณสิริ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร
เจ้าคณะภาคเจ็ด
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในมหากุศลอันยิ่งใหญ่นี้ ท่านสามารถสร้างมหากุศล ผ่านช่องทางบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการทอดผ้าป่าเพื่อการกุศลของมูลนิธิโรงพยาบาลนครพิงค์ หมายเลขบัญชี ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หก สาม ห้า หรือบริจาคโดยการสแกน คิว อาร์ Code และแจ้งความประสงค์ขอใบเสร็จรับเงินได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 สอง สาม เจ็ด หรือที่ ไลน์ โอ เอ การเงินนครพิงค์และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณกนิกา อโนราช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 สอง สาม เจ็ด
และสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง
เพื่อขอใบอนุโมทนาบัตรได้